ไอ้มันแม่ขาวตัวนึงแม่ดำตัวนึงกันจ้ะ
ไอ้กูก็มีเจ็ดตัวมันเฟ้นผ่านอยู่ข้างนอกก็
เอาแม่น้อยเนี่ยฉันก็ปั้นน่ะ
เจ็ดตัว
จะไม่ให้มันบด
ไก่เจ็ดตัว
แม่เหลียงแม่มนสองมนหุ่น
ไก่เจ็ด
สามมนเก็ดตัวก็จะเป็นอย่างมันมีให้
มันก็หมดแล้ว
บ่แท้บึมจังได๋เก็บเห็ดใส่ถุงบอกก็เอากระต้าก็บอก
แม่น เก็บเห็ดใส่ถุงเลยได้คือเก่า
กำลังมาพอดี
กินเห็ดดอกเดียวก็บ่
ไต่ก็คือว่าไต่
เนาะเห็ดไข่ดอกเดียวแล้วพันกูได้เนี่ยเห็นบ่ไงเห็นอยู่หอม
เออ
หอม
ดอกนี้ตุ๊กตาเรียกกับตุ๊กตาอีกจะมาแตกมันก็เลย
เก็บมื้อเช้าแล้วก็ให้เฒ่ากันนี่ดิมันมุนย้อนอย่างนั้นมุนย้อนตีตีเห็ดมันเกี่ยวกับตีขากับของโป๊ะโลดกะละมังตุ้ยกะละมังหน่อยมีพออยู่หั่นไปเหมือนเดิมละ
หามาเบิ่งมาเบิ่งเถียงกัน
ว่าบ่ไปแล้วพอดว่ายายไปเป็นหมู่ข่อยว่าซั่นยายไปเป็นหมู่ข่อย
บ่ไปข่อยก็ไปผู้เดียว
เลยไปเป็นหมู่
หันบ่ไปข่อยไปผู้เดียวแท้เจ้านี่
ยายมาเป็นหมู่ข่อยว่า
จังได้หลายบาทนี่โอ้โห
ข่อยเก็บในถุงมันแตกเบิด
สิเอาอยู่บ่สิคัดให้
กะเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนอีนั่นมันก็ไปเก็บอยู่หนึ่งใส่ใบโลดคัดใบโลด
บ่ดึงเลี้ยวคันสิเอาไปล้างเอาโลด
อ๋อ
ล้างเกลี้ยงไผเกลี้ยงมัน
งาม
ก็บ่จักเด้อ
คัดออกคัดดอกมันงามให้
ก็จักเออ
คันรวมน่ะมันมั่ว
ผู้นั้นบ่จักเอา
มันมุนย้อนหยังเนี่ยมันมุนย้อนกระต้าเดียวนี่ย้อนเทเดียวเด่น มุนย้อนเทเดียวนี่ บ่เทแม่มบึ้มรถแล้วมันหันยังไง มันจะเฮ็ดอันก้อขาว
ก็สิเฮ็ดจังซั่นว่าก็เก็บเทื่อละดอก คือเฮาเก็บออกจากกัน
ก็มันสิมุนน่ะ มุนย้อนเทจังว่า
พูดน่ะ ผู้สิไล่สดก็ได้
ย้อนเทตัว มุนย้อนเทตัวข่อย
ไล่ให้นำแน่
ไล่โลดตัว
ไหนตุ้ยไล่ให้กัน
เปลี่ยนละเฮ็ด
เฮ็ดเขาเลยว่า
เออ เลี้ยงใส่กัน
เออ ไปเก็บใส่ป้าเพิ่นให้อีว่าหนาเว้าอีกก็น่ะ หนาบ้านละเมยมันตอบมาดีเด้ เนี่ยบักเกิงเก่าน่ะ
อัน มันโคกกกม่วง หลง หลงอันหม่องรถจอด เห็ดหลายกะหลาย หลงกะหลง
เออ ไปโคกใดนี่
เขากำเจียงนี่เหรอ
เออ เขาอีแอวไปพุ่น
เอ้ย โคกใหญ่ก็บ่ว่าโคกใหญ่
โทรหาอยู่ ยังบ่ทันได้เต็มตา มันวางสินะ
โอ้ย อีน้อยก็ไปบ่นี่
บ่ นี่น้อยอยู่นี่ล่ะนี่ สิไปไส โอ้ย
เขาก็ไปเก็บของเขาแล้ว
อันนี้นาสิมาแวะเอาแน่เนาะ อันนาเพิ่นนี่ว่า เอา มื้ออื่นก็จะไปเก็บอีกที่สะดอกว่า
เห็ดบ่เฒ่าเด้อของ
มันก็ดอกเฒ่าดอกบ่เฒ่า มันก็โรยไปนำดอกเกิดใบก็เกิดยุ่งคือกันนั่นล่ะ คือกันล่ะ โคกใดก็ได้ มันรุ่นเดียวกันเบิดนั่นน่ะ อีหยังล่ะใหญ่ๆ นั่นน่ะ
เห็ดปวกตาบเนาะ
อุ้ย
กินก็บ่เบิดผู้เดียว
มันจะแซ่บแท้
เรียกว่าก็เดี๋ยวได้กินหั่นล่ะ เอาสิป่นเอา
ป่นใส่กบจ้ะ
บ่ ข่อยบ่คนน้ำ <laughs> ข่อยสิบ่คนน้ำ ข่อยสิ
บ่แซ่บ
ตำผงผงจี้ ตำผง บ่แซ่บ เจ้าแซ่บว่าซั่น ข่อยตำไปกินสุด
ข่อยก้นใส่ปบ
ข่อยว่าบ่แซ่บเด้ คันบ่ใส่น้ำอูรัว เออ มันกบตัวมีขาตุ้ยน่ะ ตุ้ย เอาโลดอันพร มีขาตุ้ยมาตำด้วยกัน อันนี้ก็เฮ็ดเป็นหั่นแบบว่าสองข้อมืออิหยังไปจังซี้ ตำบัดนี้ให้มันอั่วรั่วนำกันเลย
ข่อยบ่มักจังซั่น
หอมๆ ตำจี้บักพริกดิบ
ข่อยบ่มักจังซั่น
บานตำอั่วรั่ว รั่วผักเว้ย มันก็อยากเนาะบาน
แซ่บ
จุ่มดอก
เฮ็ดแบบนั้นแซ่บหลาย
อันนี้เอาไว้ต่างหาก
มันบ่เฒ่าเด้ เห็ดกับของใส่กับนี่ใส่สิเนี่ย
ใส่ถุงเอาได้ไงจิตเย็น
เห็ดใส่ถุงได้ด้วยข่อย
เออ ใส่ถุงก็ใส่